วันนี้เราจะมาดูหุ้นไทยกันนะครับ วันนี้วันที่ 26 ตุลาคมนะครับ 2565 นะครับ เห็นเข้าไปเทส 1,600 จุดมา 2-3 วันแล้วนะครับ แนวรับอยู่ที่ 1,590 จุดครับ แนวต้านอยู่ที่ 1,600 จุดนะครับ ช่วงบ่ายนี้ก็คงจะเป็นการสู้กันระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ถ้าทะลุแนวต้าน 1,600 จุดขึ้นไป ปีนี้เราคงจะได้เห็น ยืนได้อยู่ประมาณขึ้นไปได้อีกหลายร้อยจุดนะครับ แต่ถ้าไม่สามารถผ่านแนวต้านนี้ไปได้ คงจะไหลลงไปอยู่ที่ประมาณ 1,500 จุดนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังวัดพลังกันนะครับ เดือนนี้งั้นขอจบเพียงเท่านี้ครับ